มอง
อืม
อืม
ถ่ายถ่าย
ไป
พี่เอาไหมรีวิวไหม
เอาเบอร์ไหมขอให้
วันนี้พี่ท็อปพามาเที่ยว พี่ท็อปกับ
มีแต่คนอยากดู
เจเอ็ม
หันมาหาเจ๊อำใหม่ดิสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อืมลอย
น่าจะเรียบร้อย
หนูเป็นลอยค่ะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
มือเป็นอะไร
ใช้ไม้เยอะมาก
โดนฟัน
เนี่ย
ฮะ
โดนฟัน
โดนฟัน
ใช้ไม้เยอะจริงๆ
อืม
ผมไปทำกับข้าวผมไปหั่นอันนี้หน่อไม้
อ๋อ
ได้เงินค่ากับข้าวเลยสามพันบาท
ไปไปรับคนงานไหมครับ โค้กคนงานอะไรครับโค้ก
เออเอาเอา
อุ้ย
หลังสุด
เอา
ดู
ค่อยๆ
เลขาเจากของ
ดอกบัวนี้ดิ
เท้าได้โอ้ใช่ไหม
มาอีกกูได้มีผู้สาวไหมทำแล้ว
ดอกบัวนี่มันสูงมากเลย
ความรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังไหม
สะพานไม้แกดำ
นี่
ของผม
ดู พี่ท็อปลงไปเก็บ
มีเรือดำน้ำเปล่า
อะไร
พี่ท็อปเจเอ็มอยากได้
เออมายืนนี่ดิอยากได้แบบไหนยืน
เอเป็นไทยครับ
อยากได้ อยากได้สิ
อืมจืด
ดอกบัวก็มีเยอะเลยนิดเดียวเอง
มันแห้ง
อืม ตอนน้ำขึ้นนะ
ดูลูกพี่พี่เดียว
ไม่ถึงกิโลหรอกแต่ท็อป
ฮะ
แปดร้อยเมตร
กี่ร้อยเมตรบอก
แปดร้อย
ถามคนที่เขาเดินมาดูหน่อย
นี่แต่ไม้นี่ทนมากเลย
มันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่แล้วนะมันเริ่มเอียงแล้ว
ต้องใช้ต้นอะไรมันถึงจะทนขนาดนี้ โอ้แต่มีเขาเขามีซ่อมแซมอยู่เด้
ลูกพี่ ไม้ไม้พวกนี้คือไม้ที่ชาวบ้านเอามาบริจาควัดเด็ก
โอ้นี่นะ
ใช่
เออมันห่างเนาะ
เอามาบริจาคแล้วก็เอามาช่วยกันทำ
สวัสดีมีสายเมา
เฮ้ยครูนิน
มีหัวล้านใจน้อย
อะไร
มี
อ๋อ
เป้าหมาย
ไปไปเดินเดิน
แซมบอกว่า รีบเดิน
สัญญาเรือพักดีครับ
โอ้พี่ทามรีบเดินหน่อยเร็ว
ยางไวๆยางไว
โอ้ดีนะที่ว่า
ๆสั่ง
อากาศตอนเนี้ยมันเดินง่ายมันไม่ร้อน
ใช่ผมก็ยังบอกว่าให้รีบมา
อืมมันเย็นดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามาเร็วกว่านี้แดดก็คงเยอะอยู่มันร้อน
ๆไม่ร้อนแล้วก็ ไม่มืดด้วย ยังพอมีแสงให้เราถ่าย
ใช่นี่แสงแสงพอดีพอดี เอานี่คุณนินเดี๋ยวเพิ่งยืนคู่กับเจมจะถ่ายรูปให้
ไม่เอา หนูดำ
ไม่เขาถ่ายไกลๆวะ
โอ้ย
เออ
ยืนเร็วๆเขาเอาวิวตัดก่อนวิดีโอตัดก่อน
ใส่ ใส่แอปแน่
เออ
ตัดไม่ได้
ชัดไหม
เขาจะเอาวิวตรงนี้เร็วๆตัดก่อน ยืน